สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนการ live streaming ผ่านกล้อง เอ เจ็ด Mark โฟร์ นะครับ โดยใช้ RTMP นะครับ ในการ live stream นะครับ อุปกรณ์ก็มีคอมพิวเตอร์ มีโทรศัพท์นะครับ ตัวกล้อง เอ เจ็ด Mark โฟร์ แล้วอัปเดตเวอร์ชันเป็นเวอร์ชัน สามจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ ก็สามารถส่ง RTMP แล้วก็ live streaming ตามแพลตฟอร์มที่เราอยากทำได้แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยครับ ขั้นตอนแรกเราก็เข้ามาที่เมนู Wi-Fi นะครับ แล้วก็เข้า Access Point นะครับ เชื่อมต่อ Wi-Fi ที่มีอินเทอร์เน็ตแรงพอสมควรนะครับ จะได้ส่งสัญญาณออกไปได้โดยไม่มีปัญหานะครับ โอเค แล้วก็ขั้นตอนที่สองนะครับ พอเชื่อม Wi-Fi แล้วให้เปิดแอปในโทรศัพท์นะครับ ที่มีชื่อว่า Creator'app นะครับ แล้วก็ทำการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ จากโทรศัพท์ของเราเข้าสู่กล้องของเราครับ คือโทรศัพท์เนี่ยมันจะเป็นตัว setup RTMP ให้เราครับผม พอเชื่อมต่อบลูทูธแล้วก็กล้องเชื่อม Wi-Fi เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาเซตค่า RTMP กันครับ โอเคครับ ก็เข้ามาที่เมนู Streaming นะครับ แล้วก็เลือก RTMP RTMPS นะครับ อ่า จากนี้ก็เราต้องใช้คอมพิวเตอร์ช่วยแล้วนะครับ โอเค ก็เราก็จะไปเข้าแพลตฟอร์มที่เราต้องการจะ live streaming นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะใช้เป็น YouTube นะครับ ของช่องผมเอง แล้วก็ โอเค เราเริ่มถ่ายทอดสดวิดีโอนะครับ อ่า เราก็จะต้องมาก๊อปลิงก์นะครับของ YouTube ก็จะมีหน้าของ RTMP แล้วก็หน้าของตัว Key Stream โอเค ก็ให้เราก๊อปแล้วก็วางนะครับ แนะนำไม่ใช้ใช้โทรศัพท์ iPhone นะครับ เพราะว่ามันสามารถ Copy จากในโน้ตบุ๊กนะครับ แล้วก็วางในโทรศัพท์ได้เลยครับ โอเค พอเราตั้งเซตค่าปลายทาง Streaming เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราสามารถเลือกคุณภาพของตัวไฟล์ Live Streaming ได้นะครับ ว่าจะเอาเป็นเท่าไหร่นะครับ มีสูงมีปานกลาง แล้วก็มีต่ำนะครับ ผมจะเลือกเป็นปานกลางไว้นะครับ ถึงต่ำ โอเคครับ หลังจากเรา set up ค่า RTMP ทุกอย่างแล้วนะครับ เราก็จะมาเริ่มกด Streaming นะครับ พอกดเปิดโหมด Streaming ปุ๊บ เปิดตรงหน้ากล้องครับ กล้องมันจะเริ่มส่งสัญญาณ RTMP ส่งขึ้นไปนะครับ อ่า อันนี้ก็ผมตอนกล้องมันพร้อมนะครับ หน้าจอมันจะเปลี่ยนเป็นสีชมพูนะครับ อ่า นี่ก็สามารถส่งสัญญาณถ่ายทอดสดออกไปแล้วนะครับ อันนี้เราคลิกที่ดูที่ YouTube นะครับ อันนี้มันก็ถ่ายทอดสดเรียบร้อยนะครับ แต่คือข้อเสียนะครับ มันก็คือเราถ้าผ่าน YouTube นะครับ โอเค เราก็จะไม่รู้ว่าตัว อ่า เราก็มันมันจะถ่ายทอดสดไปเลยนะครับ แต่ถ้าเป็น Facebook หรือว่าในเพจเนี่ยครับ มันยังสามารถไปกดถ่ายทอดสดได้ ก่อนที่มันจะถ่ายทอดสดนะครับ มันจะมีหน้าเริ่มสตรีมมิ่ง อ่า แต่ถ้าเป็น YouTube นี่คือมัน stream ออกไปเลย สำหรับผมตัวผมเองนะครับ ใช้มาแล้วก็มีข้อเสีย มันคือมัน delay มากครับ มัน delay ไปประมาณ สิบสี่ วินะครับ ก็ไม่ได้เหมาะสำหรับการเอาไปใช้ทำงานสักเท่าไหร่นะครับ หมายถึงว่าถ้าทำงานแบบเป็น production ที่ใหญ่ขึ้นนะครับ แต่ถ้าเป็นการพูดคุยหรือว่าการ อ่าทำ live streaming คนเดียวอะไรเงี้ยอาจจะแบบ ประหยัดค่าใช้จ่ายลงไปได้เยอะหนึ่งเราไม่ต้องใช้ capture card แล้วก็เราไม่ต้อง ใช้ อุปกรณ์ที่มันจะต้องมีเพิ่มนะครับ ก็คืออุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยเรามีอยู่แล้วแน่ๆเลย ก็คือมีโน้ตบุ๊ก มีโทรศัพท์ มีกล้องอะไรอย่างเงี้ยครับมันมันคือหาของที่ไม่ต้องซื้อเพิ่มได้ครับ ก็เป็นวิธีประหยัดอีกวิธีหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็น choice เลือกสำหรับคนที่มี เอ เจ็ด Mark โฟร์ นะครับ สามารถทำ live streaming ได้ครับ โดยเกี่ยว RTMP นะครับผม โอเค ก็ ผมยังไม่ได้ลองไปใช้ใน โอ บี เอส หรือว่า vMix นะครับ ในการส่ง RTMP ไป ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะเอาไปลองใช้ดูนะครับ สิ่งหนึ่งที่ต้องคำนึงมาก ๆ เลยก็คือเน็ต อินเทอร์เน็ตนะครับ ใช่ เพราะว่า ยังไงการส่ง RTMP เนี่ยมันต้องใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ เราต้องอยู่ในพื้นที่สภาวะแวดล้อมที่มีอินเทอร์เน็ตที่ค่อนข้างจะเร็วนะครับ เพื่อให้การส่งสัญญาณเนี่ยมัน flow นะครับ ส่วนตัวผมที่มา test live เนี่ยมันอินเทอร์เน็ตมันยังไม่ค่อยจะ flow เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเรา ไลฟ์อยู่ในตึก ของโรงแรมนะครับ ผมลอง test ในโรงแรมที่ผมอยู่นะครับ อ่าโอเค สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ครับ ใครอยากลอง test การ live streaming นะครับ แบบโดยใช้ เอ เจ็ด Mark โฟร์ ที่มีอยู่แล้วนะครับ ก็อย่าลืมอัปเดตเวอร์ชันนะครับ โหลดแอป Creator Creator'app นะครับอ่าเอาไว้ในมือถือนะครับ แล้วก็ การเชื่อมต่อ RTMP หรือว่าใดๆอย่างเงี้ยครับ แนะนำให้ใช้ อ่า โทรศัพท์และก็โน้ตบุ๊กนะครับ โน้ตบุ๊กเนี่ยเป็นตัวปล่อย live streaming ออกไปนะครับ ส่วนส่วนโทรศัพท์ก็เป็นตัว setup โทรศัพท์ก็จะ setup RTMP ให้กับกล้องนะครับ อ่าโอเคสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ครับ เป็นเทคนิคแชร์เล็กๆน้อยๆครับเผื่อใคร จะเอาไปใช้นะครับ แล้วก็เผื่อจะมีประโยชน์กับ คนที่ทำ live streaming อยู่ที่บ้านนะครับ โดยที่ไม่อยากจะง้อ capture card นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็ใครมีคำถามสงสัยอะไรอย่างเงี้ยครับ สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ถ้าผมมีโอกาสผมจะทำคลิปหรือว่าตอบคำถามได้เลย ผมก็จะตอบให้เลยนะครับ แต่ ถ้าสมมุติ มีอะไรผิดพลาดนะครับ จากในคลิปวิดีโอนี้นะครับ หรือไม่เข้าใจอย่างเงี้ยครับ สามารถคอมเมนต์บอกบอกเลยนะครับ บอกผมได้เลยนะครับ หรือว่า อ่าเข้าคลิกที่เพจไปบอกก็ได้นะครับ ได้หมดเลยครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ไปแล้วครับ